สัมมาอะระหัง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 สัมมา อะรหังสัมมาอะรหังสัมมาอะรหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะรหังสัมมาอะระหัง สัมมาอระหัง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 สัมมา อะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมา อรหังสัมมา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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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 สัมมาอารหังสัมมาอาระหัง สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาหัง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  สัมมาอรหัง